โอ้โห พวกเธอได้ขนมที่เจ๋งมาก แซนดี้ได้เครื่องกดสตรอเบอรี่ แชทได้ลูกตา มันดูเจ๋งและน่ากินสุดๆ ส่วนบริตนี่ได้เครื่องกดโอริโอ สุดยอดไปเลย เราไม่เคยเห็นโอริโอมากมายขนาดนี้มาก่อน งั้นมาลองกันจากแซนดี้ เอาล่ะ ไปกันเลย ฉันเหรอ ไม่ต้องรีบเลย มันดูน่ากินมากเลยสตรอเบอรี่อันนี้ อร่อยจัง ฉันรักสตรอเบอรี่ ฉันนึกอะไรออกได้แล้ว ฉันอยากกินมากกว่านี้ เราต้องกดสตรอเบอรี่ออกมาเยอะๆ และฉันอยากทำมิลค์เชค เป็นความคิดที่ดีมากเลยใช่ไหมะ นมนิดหน่อย และผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยหลอด และเราจะได้น้ำสตรอเบอรี่ปั่นแสนอร่อย แน่นอนวิปครีมอีกหน่อยก็ไม่เลว อ๋อใช่ อร่อยจังเลย งั้นต่อไปบริตนี่กินต่อนะ ฉันเหรอ จริงปะ มีความสุขจัง โอริโอสุดโปรดของฉัน เพราะงั้นจะกินให้หมดเลย มานี่มาลองกัน โอ้ใช่ไส้อร่อยที่สุดเลยอะ โอ้ไส้หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ฉันมีเครื่องกดโอริโอมีอีกเพียบเลย แต่ว่าฉันมีไส้โอริโอไม่จำกัด ฉันตัดสินใจได้แล้วมันต้องเจ๋งแน่ๆ ฉันทำโอริโอที่มีไส้ข้างใน100ชั้น ฉันไม่สนใจคุกกี้กับครีมวานิลลาแสนอร่อยนี่หรอก มันต้องลองแล้ว มันอร่อยสุดๆเลย แบบนี้เอาออกมา1ชั้น แล้วก็อีกชั้น ดูสิมันน่ากินแค่ไหน เราต้องรวบรวมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้ว แล้วก็ลองได้ ดูสิ ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย แบบนี้ก็สะดวกด้วย ใช่แล้ว ใช่ ตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยมาก แชท นายลองได้ เจ๋งไปเลย ฉันว่ากดออกมาทีละชิ้นมันนานเกินไป กองสักหน่อยดีกว่า ใช่แล้วดูนี่สิ สีเข้ากับฉันไหมอะ เจ๋งไปเลย และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย โอ้โห มันยืดได้เยอะจัง มันคือหมากฝรั่งเจ๋งอะต้องกินมากกว่านี้เพื่อเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ ในปากมีพื้นที่ไม่เยอะแล้ว แต่มีที่สำหรับขนมเสมอแหละ ฉันว่าเป็นไอเดียที่ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอ้ใช่แล้วเกือบหมดแล้ว เป็นไงมาเป่าลูกโป่งกัน มาทำลายสถิติกันเลยสาวๆดูนะ ตอนนี้อาจจะเป็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุด โอ้ไม่นะเหมือนเขาจะลอยไปแล้ว แชทฉันจะหยุดเธอเอง เราไม่ปล่อยให้เธอไปไหนหรอกแม่จ๋าเราทำยังไงดีอย่าไปนะเพื่อน โอ้ฉันมีกางเกงของเขาอยู่ในมือ นายรู้สึกยังไงบ้างได้บินขึ้นมาถึงก้อนเมฆจริงๆ แต่ว่าเที่ยวบินสิ้นสุดลงแล้ว แนะนำให้รัดเข็มขัดนิรภัย สาวๆระวังด้วยนะ ใช่แล้วลงจอดไม่นุ่มเนียนเท่าไหร่ แต่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ใช่ ฉันไม่เป็นไร แต่กางเกงฉันอยู่ไหนอะอะไรกัน ไม่นะเธอกางเกงในของฉันนะอย่าให้ฉันมานะ ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน แชทมีโดนัทสีเขียวตั้งหลายอันนะ มีตั้ง10 ชิ้น เจ๋งไปเลย แล้วบริตนี่ล่ะ โอ้โหเยลลี่หนอนสีแดง ฉันไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าอย่างนั้นแซนดี้มีอะไร โอ้ รองเท้าจากช็อกโกแลต น่ารักจังเลย ใครอยากเริ่มก่อนล่ะ ฉันจะเป็นคนแรก การกินโดนัทมันง่ายเหมือนปอกกล้วย จะลงมือเดี๋ยวนี้ดูดวงตาของฉันสิตลกปะ แชทนายทำตัวเหมือนเด็กอะ โอ้ดูดีๆก่อนดิฉันจริงจังมากนะเบะ งั้นก็มาลองโดนัทกันดีกว่า ฉันจะไม่อยากกินอาหารน่ะ อร่อยจัง ฉันอยากกินโดนัทให้หมดและใช้เวลาอย่างมีความสุข เอาล่ะค่อยๆกินทีละคำ แชทเร็วกว่านี้ได้ไหมเราอยากกินขนมเหมือนกันนะ ก็ได้ก็ได้ อีกแป๊บเดียวแค่อยากริบรสมันให้ดีที่สุดนะ แชทดูเหมือนสาวๆไม่ชอบมุกตลกของนายนะ ถ้าฉันเป็นนายฉันกินให้เร็วกว่านี้ กินหมดแล้ว1 ชิ้น ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แชทฉันจะยัดใส่ปากนายเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะกินให้หมดเลย ใช่น่าทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากเริ่มกินรองเท้าช็อกโกแลตของฉันแล้วเหมือนกัน ก่อนอื่นอยากลองเล่นสักหน่อยอะ โอ้ไม่นะรองเท้าของฉันส้นหักเลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ ดูเหมือนว่าช็อกโกแลตไม่แข็งแรงอย่างที่คิดเลย แต่ว่ารสชาติมันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ใช่ นี่มันดีมากๆบริตนี่เธอเริ่มได้แล้ว จริงป่ะในที่สุด ฉันหิวมากๆเลย และเยลลี่หนอนตอนนี้ก็ยั่วยวนให้ฉันอยากกินมันมากๆ เฮ้ยทำไมกัดไม่เข้าอะ อะไรเนี่ย มันควรจะนุ่มสิ แชร์ช่วยหน่อย ฉันจะกัดแล้วนายก็ดึงนะ โอเค ไปกันเลย ดึง ดึงแรงๆ โอ๊ย ฉันจะล้ม โอ้ แชท นั่นมันแย่มาก บริตนี่ต้องจำเรื่องนี้ไว้ แต่บอกตามตรงมันตลกมากเลย ไม่ตลกเลยนะ ไม่ได้ลองหนอนด้วยแถมยังล้ม ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องหั่นมัน ให้มันง่ายมากขึ้นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แบบนี้สิกินง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ดูนี่สิชอบพริกของฉันไหม โอ้ช่างเถอะฉันยังมีอีกทริคหนึ่ง เป็นไงเห็นป่ะ โอ้อะไรกันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันยังมีอีกอันนึงนะ เห็นมือเปล่าๆนี่ไหมร่ายเวทมนต์นิดหน่อย และมีขนมอยู่ในมือของฉัน ไม่เห็นสนุกเลย ช่างเถอะตอนนี้จะรับด้วยปากของฉันทุกชิ้นเลย รับได้รับได้ เป็นไงล่ะเห็นป่ะเจ๋งเฮ้ยทำอะไรกันล่ะบริตนี่ดูเหมือนพวกเขาไม่สนใจเลย แต่ไม่ต้องน้อยใจนะเธอสร้างความประทับใจให้ผู้ชมของเราแน่นอนบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบทริคของบริตนี่ไหม โอ้โหพวกเธอได้ขนมที่เจ๋งมาก มาดูกัน แซนดี้ได้เยลลี่ลูกตายักษ์สุดเจ๋ง และเชดได้หมากฝรั่งยักษ์ ส่วนบริตนี่ได้ลูกกวาด M&M ก้อนใหญ่ และดูเหมือนว่าบริตนี่รอที่จะลองไม่ได้แล้ว ใช่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นช็อกโกแลตใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย แต่ว่ามันแข็งเป็นบ้าเลย ฉันว่าต้องการไอเดียเจ๋งๆ จริงด้วย เราสามารถตัดมันได้ด้วยเลื่อยไฟฟ้า โอ้น่ากลัวจังเลยอะ โอ้ใช่ แบบนี้กินได้ไม่มีปัญหาแน่นอนดูสิช็อกโกแลตเยอะแค่ไหนสุดยอด อร่อยเกินบรรยาย นี่มันน่ากินจังเลยฉันก็อยากกิน ฉันไม่แบ่งหรอกนี่มีให้ฉันคนเดียวเท่านั้น และมันอร่อยมากๆด้วย แต่ว่านิดหน่อยก็ได้นะ มือออกไปนะฉันไม่แบ่งบอกแล้วไงอย่าลืมนะเธอยังมีเยลลี่ลูกตาอยู่อะโอ้จริงด้วยฉันลืมไปเลยแต่ใหญ่ขนาดนี้จะลืมได้ยังไงงั้นก็มาชิมกัน อร่อยเหมือนที่คิด อยากกินอีกนี่มันอร่อยจังเลยนุ่มด้วย ฉันชอบมากโอ้มันจะหล่นนะ โอ้โห มันเด้งดึงเหมือนลูกบอลเลยเจ๋งเด้งเด้งเห็นมะ มันทั้งเด้งดึงแล้วก็อร่อย 2 in 1 นะ ขอบคุณนะฉันเป็นนักเล่นเยลลี่ลูกตามืออาชีพนะ แต่ว่าถ้าทุ่มลงไปแรงๆจะเป็นยังไงนะ โอ้โหเด้งสูงแค่ไหนกัน ไม่นะอย่าหล่นใส่หัวฉันโอ้ย นั่นมันเจ็บมาก แถมขนมก็หายไปแล้วแชทเราเข้าตานายไม่มีปัญหา ฉันคุ้นเคยกับการเคี้ยวหมากฝรั่งอันใหญ่ๆแบบนี้อยู่แล้ว เอามาจากกองแบบนี้สิดูเป็นไงน่ากินมาก และรสชาติก็อร่อยเหมือนที่คิด ตอนนี้มาเป่าลูกโป่งกัน สุดยอดอยากลองมากกว่านี้ เพราะงั้นต้องกินหมากฝรั่งเยอะๆจะได้เป่าลูกโป่งลูกใหญ่ เป็นไงล่ะมันสุดยอดไปเลยสาวๆนี่มันอร่อยมากๆเลยอีกนิดเดียว เอาล่ะกินหมดแล้ว ตอนนี้มาเป่าลูกโป่งกัน แพทนายแน่ใจเหรอเป็นไอเดียที่ดีนะ ฉันรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปแล้วนะ สาวๆระวังล่ะ ดูเหมือนจะสายไปแล้ว โอ้ไม่นะฉันเริ่มมาฝรั่งเต็มไปหมดเลยฝันร้ายชัดๆอะ โอ้ไม่นะฉันสกปรกหมดเลยเต็มหน้า สาวๆหน้าบึ้งแบบนี้ไม่เข้ากับพวกเธอเลยนะ โทษทีนะสาวๆแต่ว่ามาอร่อยมากเลย ฉันอยากกินอีกรอบเลยนะเนี่ย ก็มาอร่อยมากๆฉันอดใจไม่ได้จริงๆอะให้กินอีกคำก็ยังได้ เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องของเราด้วยนะอยู่กับเรามีความสุขอยู่เสมอแล้วเจอกันใหม่นะบาย